ตอนนี้นะคะก็มีการ กระทิงก็ไม่ได้ให้อะไรเพิ่มเติมนะคะ เพียงบอกแค่ว่าพูดไปในรายการทั้งหมดแล้วนะคะ
ยืนยันไม่ได้ชักชวนใครใช่ไหม คนที่ปรากฏในข่าวของจริงไหมคะ จะไปยื่นดีเอสไอวันไหนคะกระทิงไปดีเอสไอวันไหนระวังล้มนะคะบันไดนะคะ ไปดีเอสไอวันไหนคะ
หลังจากที่หนุ่มกระทิงขุนณรงค์นะคะและก็หนุ่มบอลกัมมัญค่ะได้ไปออกรายการโหนกระแสประเด็นคดี forex3d นะคะทั้งคู่ได้ยอมรับว่าเล่นจริง แต่ไม่ได้มีการไปโกงหรือว่าไปชักชวนใครนะคะมีเพียงแค่เล่าให้ฟังแล้วก็แนะนำเท่านั้น ไม่เคยรู้มาก่อนนะคะว่าเขาจะโกงทางด้านของหนุ่มกระทิงก็ได้มีการกล่าวขอโทษทุกคนกลางรายการนะคะที่ไม่ได้ออกมาพูด ไม่ได้ออกมาเป็นกระบอกเสียงให้ทุกคนตั้งแต่แรกนะคะแล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ ไม่ได้รู้เห็นกับเขาเลยนะคะแล้วก็ไม่ทราบจริงๆว่าเขาจะโกงนะคะพร้อมกับยินยอมนะคะที่จะให้ DSI นั้นตรวจสอบค่ะถ้าเกิดว่าผิดจริงก็จะยอมออกจากวงการค่ะทางด้านของหนุ่มบอลกัมมัญเองนะคะก็ได้บอกเช่นกันค่ะพร้อมที่จะเดินออกจากวงการนะคะถ้าหากว่าผิดจริงและหากย้อนเวลากลับไปได้นะคะวันนั้นคงจะออกไปแจ้งความแล้วไม่ได้อยากที่จะให้เรื่องมันเป็นแบบนี้นะคะอยากจะทำให้เรื่องมันถูกต้องพร้อมกับขอโทษทุกคนนะคะรวมไปถึงต้นสังกัดด้วยที่ทำให้มีผลกระทบกันไปหมดเลยและนี่คือบทเรียนราคาแพงสำหรับเขาค่ะทั้งนี้ค่ะท่านผู้ชมทั้งสองคนนะคะก็จะมีการเข้าไปยื่นเรื่องที่ DSI นะคะให้เจ้าหน้าที่นั้นตรวจสอบเส้นทางการเงินค่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อก็คงต้องติดตามกันต่อไปค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ